สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาดูงานติดตั้งในรถ Toyota จี อาร์ แปดหก นะครับใครที่กำลังมองหาตัวจอ Android ตรงรุ่นนะครับรวมถึงการอัปเกรดระบบเสียงห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นจอ Android แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ของคังเซนนะครับตัวลำโพงคู่หน้าใช้เป็น Mercury เอ็ม หกสิบสอง คู่หลังใช้เป็นแกนร่วม สี่ นิ้ว Infinity นะครับในส่วนของ Sub Box ใช้เป็น Sub Box Alpine เอ็ม เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปลองฟังคุณภาพเสียงก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งของรถคันนี้กันนะครับรวมถึงวิธีการใช้งานจอ Android ตามผมไปชมกันดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหนครับ
ตอนนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถ จี อาร์ แปดหก นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูในส่วนของตัวการใช้งานของตัวจอที่เป็นระบบ Android นะครับว่าตัวจอ Android เนี่ยสามารถเล่นอะไรได้บ้างบนหน้าจอนะครับแล้วก็เราไปลองฟังคุณภาพเสียงของรถคันนี้กันว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยคุณภาพเสียงดีแค่ไหนตามผมไปเลยดีกว่าครับมาดูกันในส่วนของหน้าจอที่เป็นระบบ Android นะครับคันนี้ใช้จอเป็นคังเซ็นแรมแปด รอมสองร้อยห้าสิบหกนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะตัวจอเนี่ยพอเป็นระบบ Android เราสามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชันนะครับเป็น YouTube Netflix นะครับรวมถึงทีวีออนไลน์ได้นะครับถ้าเราแตะไปที่แอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหลากหลายผ่าน Play Store ได้เลยนะครับถ้าอยากดู Netflix นะครับก็แตะที่ Netflix แบบนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปรับชมความบันเทิงต่างๆนะครับของแอปพลิเคชัน Netflix ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้งานในส่วนของ Google Maps นะครับแตะที่นำทางจะเข้านำทางแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ไปเซ็นทรัลบางนา นี่นะครับรวดเร็วเลยนะครับเรียกได้ว่าพอเป็นตัวจอที่เป็นระบบท็อปๆแบบนี้นะครับการประมวลผลจะรวดเร็วมากๆนะครับถ้าเรากด Home มานะครับจะย่อในส่วนของ Google Maps ลงมาแบบนี้นะครับเราสามารถ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่านสิบแปด
เข้าไปนะครับใช้งานหรือว่า ไปดูคอนเทนต์ต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน YouTube ได้นี่นะครับเราสามารถพิมพ์ search ได้เพลงใหม่ล่าสุดแบบนี้นะครับนี่ฮะเราก็เข้ามานะครับ ควบคู่ฟังเพลงไปด้วยดู Google Maps ไปด้วยแบบนี้ได้นะครับนอกเหนือจากตัวจอที่เป็นระบบ Android แบบนี้แล้วนะครับตัวจอที่เป็น Android เนี่ยยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายนะครับเพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธกดอันเนี้ยเข้ามาเมนูนี้นะครับมันจะเชื่อมต่อให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับยังเพิ่มในส่วนของตัวกล้องมองหลังด้วยนะฮะถ้าเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวจอจะตัดเองนะครับเป็นกล้องถอยอัตโนมัติเลยนะครับนี่นะฮะเลนส์วายเลยนะครับมุมกว้างๆมองสบายๆแบบนี้นะฮะเรียกว่า work มากๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับผู้ชมที่ต้องการใช้งานตัวจอที่รองรับการดูหนังฟังเพลงแบบครบครันนอกเหนือนั้นตัวจอยังรองรับการใส่ซิมการ์ดได้ด้วยเรียกได้ว่า work มากๆใครที่กำลังมองหาตัวจอ Android ตัวท็อปนะครับที่เป็น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก แนะนำจอ Android Kangsen แบบนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของรถคันนี้กันดีกว่านะครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้หลังจากติดตั้งตัวเครื่องเสียงแล้วเป็นแบบไหนตามผมไปชมกันดีกว่าครับ
Cause sometimes I look in her eyes, and that's where I find a glimpse of us. And I try to fall for her touch, but I'm thinking of the way it was. Said I'm fine and said I moved on. I'm only here passing time in her arms, hoping I'll find A glimpse of us.
เป็นไงครับคุณผู้ชมนะครับกับระบบเสียงในรถ จี อาร์ แปดหก นะครับบอกได้เลยว่าเสียงดีมากๆนะครับคันนี้ติดเป็นแค่ลำโพงหน้าหลังครับบล็อกเองนะครับแล้วก็มีตัวจอ Android ที่รองรับนะครับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix นะครับทีวีออนไลน์รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆ เราสามารถดาวน์โหลดลงบนตัวจอได้เลยเรียกว่า work มากๆ และก็รองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายด้วยใครที่กำลังมองหาตัวจอสเปคดีๆนะครับหรือว่าเครื่องเสียงดีๆในรถของคุณห้ามพลาดครับสอบถามกันเข้ามาได้เลยที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง ก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ความสุขทุกการเดินทาง Happiness on Road แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ